เช้านี้เราจะไปเริ่มต้นด้วยเรื่องของสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ดกันหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่าล่าสุดเองนะคะทางสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.ก็ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการนะคะในการเดินหน้าปฏิรูปพลังงานเรื่องของสัมปทานปิโตรเลียมรอบใหม่นี้นะคะคุณอัชวิน
ใช่ครับซึ่งเมื่อวานนี้เองนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับก็กล่าวในรายการคืนความสุขให้กับคนในชาตินะครับถึงการเดินหน้าประเทศนะครับร่วมกันของรัฐบาลสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับสภาปฏิรูปแห่งชาติรวมไปถึงภาคประชาชนซึ่งประชาสังคมเองก็ต้องช่วยกันทั้งหมดนะครับรับฟังความคิดเห็นมีการพูดคุยการแลกเปลี่ยนกันในทุกมิตินะครับว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงด้านพลังงานตอนนี้เลยประเด็นสำคัญนะครับที่หลายคนกำลังเฝ้ารอ ติดตามเลยก็คือการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบใหม่ครับหรือว่ารอบที่ ยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งก็เป็นมติของสปช.นะครับซึ่งรัฐบาลจะนำมาหารือกันว่าจะออกมาอย่างไรสิ่งสำคัญนะครับคือต้องได้ข้อมูลที่ถูกต้องต้องเข้าใจกันเรื่องปฏิบัติเป็นของครม.นะครับซึ่งกระทรวงพลังงานต้องรับผิดชอบดำเนินการให้ถูกต้องเพียงพอและไม่และไม่ให้ประสบปัญหาวิกฤตด้านพลังงานในอนาคตซึ่งตรงนี้เองก็ต้องใช้เวลาเตรียมการหลายปีนะครับกว่าจะลงทุนกันได้กว่าจะตัดสินใจได้นะครับว่าใครจะทำกว่าจะไปสำรวจแล้วก็ขุดเจาะก็ต้องมีการเข้าไปศึกษาข้อมูลนะครับรวมทั้งต้องสร้างความเชื่อมั่นก็ขอให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆกันนะครับทั้งนี้นายกก็เรียกร้องให้ประชาชนนั้นช่วยกันอนุรักษ์พลังงานด้วยใช้กันอย่างประหยัดเพราะว่าที่ผ่านมาความมั่นคงทางด้านพลังงานนั้นหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าความมั่นคงด้านพลังงานนั้นหมายถึงอะไรครับซึ่งนายกเองก็บอกนะครับว่าก็หมายความว่าประเทศไทยนั้นต้องไม่ขาดแคลนพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะยาวครับส่วนในระยะสั้นๆเนี่ยไฟฟ้าจะต้องไม่ดับเพราะไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นแหล่งเกิดพลังงานอื่นๆอีกด้วย